สวัสดีครับ วันนี้กับผม Ferostear Channel นะครับจุเบ้จุเบ้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่า skill สายพิเศษหาจากไหนพอดี เริ่มเห็นว่ามีเพื่อนๆอ่ะโพสต์ลงในกลุ่ม Official ใช่ไหมว่าได้ skin สายพิเศษมาแบบลง ดี อี อะไรเงี้ยแล้วมีบางคนสงสัยว่าหาจากไหนนะครับ นี่ผมก็มีนะ เป็น ดี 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 Sumo กับ ดี ดี กังฟูนะ ก็หาจากไหน เออได้หาได้จากโหมด Challenge ห้าสิบ ด่านครับ สามารถกดมาเมืองโซน หก นะครับ แล้วก็กดตัว R Challenge ห้าสิบ ด่านอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้นะ ซึ่งเมื่อเราลงไปนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ยาหมดหมดนี้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ยาไอ้นี่ได้ครับ ยาเลือดยามานา เราใช้ได้แต่หัวใจ เกิดได้ทั้งหมดสูงสุด ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อเกมนี้มีทั้งหมด เอ้ย ด่านนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ ด่าน ก็ประมาณแบบทุกๆ สิบ ด่านเราจะเปิดได้หนึ่งกล่องนะครับ ไพ่หนึ่งใบ เดี๋ยวผมพาไปดู ผมตัวผมจะผ่านได้ประมาณ สี่สิบ ด่านต้นๆทัก สี่สิบสอง สี่สิบสาม ด่านครับ อ่ะ นี่ก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวผม ก็พอผ่านอ่ะ อ่ะได้ผมอยู่ด่าน สี่สิบสาม ใช่ไหม แล้วก็ตายที่ด่าน สี่สิบสี่ ผมยังไม่เคยผ่าน ห้าสิบ ด่านเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าครบ ห้าสิบ จะได้ห้า ห้าใบ เปิดการ์ดได้ ห้า ใบหรือ หก ใบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอวันไหนผมลงถึงก็คงจะได้รู้กัน แต่อันนี้ก็คือเมื่อเราจบด่านมานะครับ มันจะมีการ์ดให้เราเลือกทั้งหมด แปด ใบ ซึ่งเราเปิดได้แค่ปุ๊บ ผมปิดเสียงตัวเองก่อน ก็พอเราเปิดไปใช่ไหมครับ ก็ผมก็เลือกสุ่มมั่วๆไป จิ้มจิ้ม แล้วทีนี้เหมือนเวลาหมดมั้ง มันก็เลยเปิดสุ่มให้ผมสองใบเลย แล้วทีนี้เนี่ยได้กล่องมา ได้กล่อง card มา แล้วผมก็ premium card คือ card พิเศษใช่ไหม แล้วเราก็เอามาเปิดข้างนอกกัน มันแลกได้นะครับ skill พวกนี้ ก็แค่นี้แหละว่าหากล่อง skill สายพิเศษจากไหน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุเบะจุเบะ